อ้าวลองเลยไหมลองได้ไหมนะ ใช่ครับตัวนี้รู้สึกตัวนี้จะเป็นแปดร้อยลิตรนะครับเป็นระบบคล้ายๆระบบเทเลอร์คือลากจูงนะครับเนี่ย แล้วก็ต้องใช้แปดร้อยลิตรมีล้อแล้วก็เป็นแอร์บัสแปดร้อยลิตรหัวเป็นสองระบบนะครับพุ่งแบบปลายๆแหลมสูงครับกับหัวกระจายขาได้คือกรณีที่ว่าถ้าต้นไม้อยู่สูงๆเดียวไม่มีข้างล่างเราก็ปรับเฉียงอย่างเดียวเห็นไหมครับปรับเฉียงขึ้นเป็นหลักเลยตามรัศมีของที่เราจอดเขาเรียกขี่ใกล้ขี่ไกลของรถอ่ะโอเคแล้วแล้วคราวนี้แต่ละหัวก็สามารถเปิดปิดได้นะครับก็คือเปิดปิดปิดก็คือเป็นอย่างนี้เลยอยู่ตรงกลางก็ปิดได้เลยนะครับอย่างนี้ นะครับคำว่ามีกี่หัวเรามานับด้วยกันเลยเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่หัวนะครับเราย้ำนะครับหัวตัวนี้เราปรับองศาได้ สมมติว่าท่านอยู่ต้นระหว่างนี้เฉียงๆหน่อยอยู่กว้างๆแล้วก็ปรับองศาให้ออก ออกขวางหน่อยแต่ถ้าตั้งต้นหน่อยก็ปรับเฉียงขึ้นมาหน่อยครับ อย่างเงี้ยสะดวกง่ายไม่ต้อง ไม่ต้องเสียน้ำยาทิ้งนะครับใบพัดขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับก็ เราย้ำนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นเรามีอะไร ขายให้ลูกค้านะครับแต่เราไม่ขายอะไรให้ลูกค้าท่านอื่นนะครับต้องลูกค้าที่ซื้อเครื่องนั้นไปเราต้องสำรองไว้ให้ลูกค้าเราดูระบบปั๊มน้ำก่อนแล้วกันดูครับนี่ คือแน่นอนเป็นปั๊มไดอะแฟรมครับ สี่สูบแน่นอนครับแล้วดูระบบควบคุมสาย โหแข็งแรงมากครับดูครับดูท่อ เป็นสายไฮดรอลิกเกือบทุกเส้นเลยนะครับสังเกตดีๆนะครับนี่อย่างน้อยก็ตอนที่เห็นดีเนาะหนึ่งสองสามสี่นะครับใหญ่ครับใหญ่จริงๆครับดูครับมือผมนี่ นะครับ ถ้าจะใช้แอร์บัสแนะนำให้ใช้ปั๊มไดอะแฟรมสี่สูบครับเราไม่ใช้ปั๊มแบบดัดแปลงเราเรียกปั๊มสายพานสามสูบนะครับอันนี้ก็เรียกปั๊มดัดแปลงผมก็นำนี้ครับหนึ่งสองสามสี่ และเราเป็นเจ้าน่าจะเป็นเจ้าแรกในไทยมั้งครับที่ สามารถซ่อมปั๊มไดอะแฟรมได้นะครับก็ได้ปรับความสูงใช่ไหม ปรับระดับความสูงขาแล้วก็ล็อก ล็อกล้อไม่ให้หมุนได้นะครับยาวของของการลากจูงได้ครับมันเป็นล็อกๆครับก็เปลี่ยนแค่ใส่สลัก นี่นี่คือสายบอกระดับน้ำนะครับว่าปริมาณน้ำเหลือเท่าไหร่ถ้าเติมน้ำไปเนี่ยก็เหลือเท่านี้จะเห็นจากภายนอกเลยชัดเจนขึ้นมาเลยครับ ดูระดับแล้วดูฝาครับไม่อยากพูดเลยฝา อ่ามีระบบล็อกด้วยนะครับดูแล้วนะครับ นี่ครับ ฝานะครับใหญ่มากมีกล่องกองด้วยแล้วก็มีหัวแถมให้ด้วยสำรองโอโลลิงเผื่อหายนะครับเราให้หมดเลยตัวนี้
มีกองด้วย
แถมให้ลูกค้าเลยนี่ครับ
แถมด้วยเหรอ หัวจะแถม
แถมไปเลยไม่เป็นไร เราสำรองให้ลูกค้าอยู่แล้ว
นี่ในถังนะคะ
ครับผม ดูครับดูกองครับใหญ่มาก เหมาะการเติมน้ำมากเลย
หัวตัวนี้เราแถมให้
อืม
แถมใช่ไหมเฮียจะแถมเหรอ
ได้ เราแถมไปเลย แถมให้
จำนวนจำกัดดีกว่าหัวหนึ่งเจ็ดแปดร้อย
อ่ะโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันคือว่าตอนในคนเห็นคลิปนี้ก็แจ้งว่าแถมนะครับแต่ต้องโทรสอบถามนะครับเพราะเรามีจำนวนจำกัด
ขอขอจำกัดแล้วกันเพราะว่าปกติไม่ได้แถมเฮียให้ลูกค้าอย่างเดียวเลย
ก็ ให้ยี่สิบเครื่องแล้วกัน
อืม
แค่นั้นเองครับที่แถมหัวจะเป็นเนี่ยครับเบอร์ยางนะครับโหใหญ่มากเลยถามว่าไม่ต้องใช้ยางเบอร์ใหญ่นี้เพราะมันต้องรับน้ำหนัก ยี่สิบหกเอ่อยี่สิบสามคูณแปดจุดห้าครับ สี่สิบสองนะครับ หน้ากว้างเนี่ย แปดจุดห้านิ้วนะครับกว้างเนี่ยใส่ตั้งแต่ ว่าไงสามสิบกว่าแรงแล้วสามสิบแรงแล้วกันลากได้ทั้งหมดเลย เพราะระบบลากจะไม่จะไม่ได้กินแรงรถเหมือนเราคุณลากเทรลเลอร์รถเกี่ยวข้าวรถ เอ่อไถเดินตามพวกนั้นนะครับที่ลากเทรลเลอร์ได้นะครับ ขอให้มีแรงรถขอให้สภาพรถสมบูรณ์ก็ลากได้หมดเลยตัวนี้ครับตั้งแต่สิบสี่ ยี่สิบกว่าแรงสามสิบกว่าแรงสี่สิบแรงจนถึงร้อยแรงนะครับก็ลากนี่ครับเราเดี๋ยวเราเตรียมติดตั้งนะเราจะถ่ายโชว์อีกทีหนึ่ง ถังหนามาก นะครับดูครับแล้วก็ดู nameplate บอกว่าของช้างทองเป็นไง ก็ไหนนะครับผม ข้อตรงข้อต่อหนาตึกหมดครับ
เฮียมีอะไรใช่ไหม
ตัวนี้มีอะไรทุกชิ้นแม้กระทั่งปั๊มข้อแรกก่อนปั๊ม ยางในมีนะครับตัวนี้ไม่ต้องใน ระบบปั๊มระบบหัวระบบใบพัด เรามีอะไรขาย ขายให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อเครื่องไปนะครับเราย้ำนะครับสำรองไว้ลูกค้า
ดังนั้นลูกค้าควรจะเลือกร้านบริษัทที่มีอะไหล่ไว้
ก็ถามว่ามันเป็นข้อสำคัญเลยอย่างเช่นพวก ชุดผาเนี่ย ชุดกระบอกลูกปืนมีไหมใบผามีไหมมอเตอร์มีไหมอย่างเงี้ยเราต้องเราต้องมีอะไร ถามว่ามีอะไรเพราะอะไร ลูกค้าใช้ฉุกเฉินเราต้องมีสำรองลูกค้าเราเลยต้องปฏิเสธให้กับลูกค้าที่ซื้อเครื่องของยี่ห้ออื่นนะครับ ที่บอกว่าใส่กันได้แต่เราก็ไม่ขายเพราะเราต้องสำรองลูกค้า คือถามว่าเราสำรองกี่เปอร์เซ็นต์เราสำรองประมาณห้าเปอร์เซ็นต์จากยอดขายซึ่งจะเป็นสำรองไว้นอนไว้เฉยเลยเพราะรอลูกค้าอย่างเดียวอย่างเช่นหัวเนี่ย เราสั่งทีละประมาณสองสามหมื่นนะแต่เราก็นอนนอนไว้ลูกค้าประมาณพันหนึ่ง นะอันนี้เราอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราต้อง สำรองไว้ให้ลูกค้าของเราโดยเฉพาะเพราะงั้นถ้าซื้อเครื่องเนี่ย โปรดสอบถามร้านที่ท่านซื้อว่ามีอะไรสำรองไหมคำว่ามีคือ สามวันสามวันต้องถึงมือท่านนะหนึ่งวันถึงมือท่านนะแบบเนี้ยถ้าขี่รถมารับเองเนี่ยวันเดียวก็ถึง เรื่องอะไรเรานะครับถ้าซื้อเครื่องนั้นไปนะ อ่าแต่แล้วก็ถ้าดูถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดเราก็ส่งเคอรี่ แฟลชสามวันก็ถึงครับ ทันต่อการใช้งานแน่นอนนะครับก็ต้องบอกว่าเรื่องอะไรสำคัญมากอันนี้ก็คือ Airbus แปดร้อยลิตรแปดร้อยลิตรนะครับระบบเทเลอร์หรือว่าระบบลากจูงนะครับใช้ได้ตั้งแต่รถสิบสี่แรงเลยจนถึงหนึ่งร้อยแรง แปดร้อยลิตร Airbus ดูยางครับใหญ่มาก ตัวเนี้ย ราคาตั้งปกติเนี่ยอยู่ที่ แปดหมื่นเก้า ตอนนี้เราให้โปรโมชั่นสิบเครื่องเท่านั้นนะครับสิบเครื่องเราย้ำแค่สิบเครื่องนะ เราจะขายเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท อ่า นี่บวกนะครับมีแค่สิบเครื่องนะราคานี้ไม่มีที่ไหนนะครับแล้วก็แถมอุปกรณ์มีหัวมีโอลิง
แล้ว
ดูฝาถังครับโอ้โหไฮโซมาก